สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะที่เมื่อกี้ผมทำคลิปยาวละ คลิปตัวนี้เนื่องจากว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ power bank มันมีการเสื่อมใช่ไหมใช้งานปุ๊บการเสื่อมเราก็ลืมไปว่าเฮ้ย วันหนึ่งเราเดินทางแล้วหยิบ power bank มาใช้แล้วถึงกลางทางแม่งใช้ไม่ได้ว่ะใช้ไม่พอวันเนี่ยทำไง กลับมาเมืองไทยผมเลยซื้อไปเปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้ผมสั่งไปสามลูกนะเดี๋ยวค่อยๆเทมาเพิ่มว่าเมื่อวานมาแค่สองลูก นะเราเพิ่งบินถึงเมืองไทยกันแล้วคราวนี้ก็ดูเฮ้ย ไหนจะซื้อแล้วนะ power bank ธรรมดา มันจะไม่มีตัว CCC คุณไปเช็คได้เลยว่าเมืองไทยมีกี่ตัวที่มี CCC มีไม่กี่แบรนด์นี้ที่มี CCC นะ คือมาตรฐานผ่าน China ในการบิน เวลาคุณบินเข้าประเทศ China เมืองจีน ไปไหน เดี๋ยวนี้ผมจะไปเมืองจีนอย่างเดียวนะ ไอเนี้ยคุณโดนโยนทิ้งก่อนนะ แต่ถ้าเป็นไต้หวัน สิงคโปร์ฮ่องกงไม่มีปัญหาอะไร ปกติยกเว้นเมืองจีนเข้มงวดมาก แล้วผมซื้อเมืองไทยเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปซื้อเมืองจีนไปดูเมืองจีนแล้วมันดูไม่น่าใช้ว่ะ power bank มัน ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้ มาเมืองไทยเนี่ยผมซื้อเนี่ยสบายใจเห็นไหมมีของแท้ แล้วได้มอกด้วยเห็นไหมไปไหนก็สบายใจแล้วก็มี CCC ที่สำคัญนี้ผมจะพกปกติ ผมจะพกอยู่สามลูกนะ ลูกหนึ่งคือเป็นหมื่นแอมป์นี่ผมซื้อคนละยี่ห้อกันมา ตัวนี้ก็มีมอกแล้ว CCC ตัวนี้อยู่ที่หมื่นแอมป์ปกติผมจะพกหมื่นแอมป์หลักเพราะมันใช้ต่อวันมันเพียงพอ ถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศผมจะพกหมื่นห้า แล้วก็มีสองหมื่นไอ้ตัวสามหมื่นเนี่ยกรณีว่าเราไปญี่ปุ่นไปที่ไหนที่เรามีรถขับเราไม่ต้อง